วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน Titan Evolution World กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับตัวที่เราอัปเกรดใน part ที่แล้วนะครับ ก็ดูดิ โอ้โห แบบว่า โอ้โห น่าเกลียดมากกว่าเดิมอีกครับ ผมไม่รู้นะครับว่าการให้อาหารอย่างเดียวเนี่ยมันจะเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าพอเราจะอัพจากตัวนี้เสร็จใช่ไหมเนี่ย พออัพตัวนี้เสร็จนะครับ ผมว่ามันต้องมาอยู่ตรงนี้แน่นอน เห็นไหมด้านบนตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเฉียงขึ้นไป เราจะลองมาให้อาหารดูก็แล้วกันครับ ลองให้แร่เยอะๆตึ๊ดๆๆกินเลยเพื่อน ยำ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 โคตรอร่อยเว้ยโคตรอร่อย <laughs> มาดูครับว่าร่างต่อไปไททันของเรานั้นจะมีรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ ลองให้แร่เยอะๆเลยนะครับผม กิน ไม่รู้ว่าจะได้อัพวันนี้หรือเปล่านะ เพราะว่ายิ่งโตขึ้นนะครับ ขีดที่จะอัพเนี่ยมันยิ่งจะนานขึ้นนะครับ จัดไป โอเคแล้วก็ให้แร่ต่อนะ เอาแร่ไปเยอะนะครับ กินไปเลยเพื่อน กินเสร็จแล้ว ตอนนี้มี 25 นะครับ ขาดอีก 25 แล้วก็ให้นี่ไป เนื้อคน แล้วก็ให้ผัก ให้กินไปให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันต้องเลี้ยวไปตรงนั้นอยู่ดีนะฮะ ตอนนี้นะครับ มี 41 แล้วนะครับ ขาดอีกแค่ 9 นะครับ 8 โอเค อย่างนี้ จัดไปครับ มาดูกันว่าร่างต่อไปของตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไง จะน่าเกลียดกว่าเดิมหรือเปล่านะ ก็ต้องดูกันนะครับ ตอนนี้กินผักไปก่อน ไททันแบบว่า <laughs> ไททันกินเจนะ <laughs> แล้วก็กินผักอีก โอเคครับ มาดูร่างวิวัฒนาการกันครับ เฮ้ย นี่มันบอกว่าอะไร Evolution กับไอ้นี่ Rebirth มันคืออะไรครับ Rebirth คือย้อนกลับหรือว่า Evolution เหรอ มันให้เราเลือกใช่ไหม ผมว่าผม Evolution ดีกว่าครับ ขอแสดงความยินดี คุณได้พัฒนาไททันของคุณมาหลายเลเวลแล้ว ตอนนี้คุณมี 2 ตัวเลือกคือการเกิดใหม่หรือการวิวัฒนาการ การเกิดใหม่สัตว์เลี้ยงจะกลับไปยังสภาพเริ่มต้น การวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงจะถูกพัฒนาไปยังขั้นตอนต่อไป แต่จะไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษครับผม นี่คืออุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่า Starlight DNA นะครับ คุณหาได้จากตอนที่ไททันของคุณเกิดใหม่ หรือซื้อมาจากตลาดครับผม ในครั้งนี้ฉันจะช่วยคุณพัฒนาไททันของคุณเอง ของคุณฟรี ช่วยพัฒนาไททันฟรีนะครับ แต่หลังจากนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณแล้ว โอเคครับผม มาดูครับ เราเลือก Evolution นะครับ จะเป็นตัวอะไรนะครับผม ดูสิ ไหน โอ้โห นี่แม่งไททันหรือหมู โอ้โห นี่มันหมูไททันชัดๆ โอ้โห ตัวมันเริ่มเลยครับ มาดูครับนี่ นี่ไงมันเลี้ยวมาตรงนี้ใช่ไหมนี่ แล้วตรงนี้ก็จะมี2แฉกเห็นไหมครับ แต่ผมไม่รู้ว่า2แฉกนี้เราจะไปทางไหนนะครับ มันมี2ทางคือถ้าขึ้นไปด้านบนเนี่ย มันจะสิ้นสุดแค่2อันนี้ใช่ไหม แต่ถ้าตรงไปเนี่ย โอ้โห ยาวเป็นกิโลนะครับผม โอ้โห แต่ไม่รู้ว่ามันต้องกินอะไรนะ แต่ผมอาจจะให้แบบกินแบบรวบๆมั่วๆไปเลยก็ได้ครับ นะ โอเค เพราะว่าอาหารมันก็น้อยนะครับผม กว่าจะครบ โอ้ย นี่ใช้ต้อง70 เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย โอ้แล้วดูไททัน หน้าเหมือนเด็กนักเรียนนะเด็กนักเรียนแก้ผ้าดูหน้าสิโอ้โหนี่แบบว่าไปเล่นมินิเกมดีกว่าครับมินิเกมเป่ายิงฉุบกันเถอะ มาโอ้โหตัวมันใหญ่จริงๆนะเนี่ย โอ้โหดูไอ้ตรงนู้นครับตัวเล็กยังกับมดกระดาษจัดไป กรรไกรโอ้โหกรรไกรเท่าครับ กระดาษเอ้ยกรรไกรเท่าก็ชนะเหรอ อันนี้คือไททันว่องไวนะฮะแต่กูดูตัวมึงเนี่ยมันไม่น่าจะว่องไวนะตัวนี้ โอ้โหแม่งอ้วนอย่างกับหมูนะครับค้อนโอ้โหแพ้ครับ โอ้มีเลือดตั้ง7นะฮะ ไปจัดการ กระดาษ กรรไกรอ้าวชนะครับโอ้โหนี่ เห็นมีคนบอกว่าตัวที่มันเป็นเงาดำๆเนี่ยครับคนร้ายโคนันเนี่ยก็คือแบบว่าตัวที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับมันก็เลยจะขึ้นเป็นเงาดำๆกรรไกรโอ้โหโดนเลยครับหนึ่ง กระดาษโดนนี่ครับ เฮ้ยกรรไกร กรรไกรเท่าครับนะตอนนี้เฮ้ยแต่เราเอ้ยแต่เวลารู้สึกว่าเวลาเราปล่อยยิงฉุบเสมอเนี่ยเราก็จะโจมตีมันได้นะฮะ อู้นั่นแหละ โหดไหมล่ะโอ้โหโดนเลยครับกรรไกร โดนค้อนโอ้โหเราโดนนะครับกระดาษ โอ้อย่านะเพื่อน กรรไกรโอ้โหโดนรัวๆเลยอะเฮ้ยอย่าโอ้โหเดี๋ยว ทำไมรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าโดนรัวๆเลยครับได้แค่เนื้อกับแร่มาอันหนึ่งคนละอันอย่างละอันนะครับไม่ใช่คนละอันอย่างละอันนะครับ โอ้แม่งเจมเต็มไม่ใช่เจมเต็มจอเลยนะครับโอ้โหตัวแม่งอ้วนจัดนะครับโอเคให้อาหารไป จัดไปเลยเอาไปเยอะๆนะเพื่อน สภาพนี้ผมว่ากินแค่นี้น่าจะไม่พอนะครับ <laughs> แต่มาดูกันดีกว่าว่าหลังจากวิวัฒนาการตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวอะไรนะครับผม ไป กินผักไปเพื่อน อร่อยจังเว้ยโอเคให้ไป3อันตอนนี้3อัน มันต้องกินทั้งหมด70นะครับถึงจะวิวัฒนาการตอนนี้ประมาณ20แล้วนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนไหนมันจะถึง70นะ โอเคไปเล่นมินิเกมกันต่อดีกว่านะครับยังมีนี่อยู่นะครับโอเคผมจะเล่นไอ้มินิเกมนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้อาหารเยอะนะครับ ตึ๊บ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 จัดไปเพื่อน เร็วรวดเร็วครับ รวดเร็วรวดเร็ว รวดเร็วโอ้ยพลาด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 เร็วเร็ว let's go อุ้ยอุ้ย แต่มินิเกมนี้นะครับเสียงเสียไม่ใช่เสียงเสียนี่ครับ2ไฟฟ้านะ2พลังงานนะครับผมแต่ถ้าเป็นเป่ายิงฉุบเนี่ยจะเป็นเสียแค่1นะครับ โอเคอุ้ยได้มาเยอะว่ะ โอ้โหเล่นอันนั้นมันได้มาเยอะมากครับ โอเค น่าจะอัพแล้วมั้งเนี่ยหรือเปล่าวะน่ายังไม่อัพนะครับ ก็ต้องเล่นมินิเกมประมาณอีกรอบนึงละมั้งถึงจะได้อาหารมาเยอะๆนะครับผม กิน อร่อยนะครับโหอร่อยมากใครที่อยากลองไปเล่นดูนะครับก็สามารถไปโหลดได้นะครับใน Play Store นะครับผมหรือ App Store ไม่รู้ว่า App Store มีหรือเปล่านะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ มันเพลินดีนะเหมือนเราเลี้ยงสัตว์ แต่สัตว์เราหน้าตาแปลกประหลาดนิดนึงเนี่ย โหดูพุงดิพุงมาเริ่มเลย <laughs> หน้าตาดูมีความสุขที่ได้กินไงก็ไม่รู้นะ โอเคครับกินผักไปก่อนครับ โอเค จบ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 กินไปเรื่อยๆให้ถึง70จะได้วิวัฒนาการ ตอนนี้เรามีหัวใจดาวที่มันจะเอาไว้อัพแบบว่า evolution นะครับศูนย์อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเราต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มอะไรหรือเปล่านะ กินไปครับ กินผักเยอะๆนะเพื่อน มันน่าจะมีส่วนใช่ไหมเรื่องอาหารแบบว่าให้ผักเยอะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้อะไรประมาณนี้ครับ ให้แร่กินแร่ไป จะ70แล้วตอนนี้60แล้วครับผม อีกไม่นานไม่นานเกินรอ อีกแค่4อีกแค่4นะครับ เอ้ยแค่9เอ้ยแค่5 1 2 3 4 5ครับจัดไป อิ่ม เดี๋ยวเวลาอิ่ม เดี๋ยวเวลาอิ่มมาครับอีกอย่างอีกแค่ชิ้นส่วนเดียวเท่านั้นนะครับไม่ใช่ชิ้นส่วนอาหารอันเดียวเท่านั้นนะครับผมให้แลกกันละกัน จะวิวัฒนาการแล้ว ดูซินี่ไงต้องใช้2 evolution เนี่ย แต่ถ้าเราเกิดใหม่เราจะได้2หัวใจแต่เราไม่มีดาวครับทำไงดีวะหรือว่าเราต้องกลับไปใช่ไหมโอเคงั้นกลับไปก็ได้ครับ กลับไป เป็นพี่จิ๋วเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคได้2นะครับนี่คือรางวัล อ๋อมันเริ่มใหม่ใช่ไหม กูจะเริ่มใหม่ทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราจะได้เหมือนแบบว่าเปลี่ยนเป็นรูปแบบบ้างนะครับ โอเคได้เพชรมานะครับ กินไปเพื่อนโอ้อันนี้มันใช้แค่10ครับแต่ผมดันแบบว่า ปล่อยไปเยอะเลยนะฮะ โอเคมาดูตัวนี้ก็แล้วกันนะครับว่าจะวิวัฒนาการเป็นอะไรนะครับผม ดูซิ ไม่รู้ว่ามันจะแปลงเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะครับ กินไปกินเนื้อคน จัดไปดูซิจะแปลงเป็นตัวอะไร จะเปลี่ยนจากตัวเดิมหรือเปล่านะครับ โอ้โหตัวเดิมนะครับผมโอ้โห นี่ไงเห็นตำรามีบอกครับ เนี่ยมันบอกว่าถ้าเราให้กิน เนื้อคนกับผักนะครับมันจะแปลงไปอีกร่างหนึ่งแต่ถ้าเราให้กินแบบรวมอย่างเงี้ยมันจะแปลงเป็นตัวนี้ครับตัวข้อศอกหมาเนี่ยฮะ เราต้องแค่มากินแค่เนื้อคนกับผักนะครับผมอ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว กินครับกิน งำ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  ไปเส้นทางใหม่เนี่ย เหมือนแบบว่าเราเปลี่ยนเส้นทางเรื่อยๆเพื่อจะดูว่าตัวอื่นเนี่ยมันมีไททันแบบไหนบ้างนะครับ กินให้ครบ20นะครับ อันนี้ขาดอีก5นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นมินิเกมนะครับเป็นมินิเกมดีกว่ามินิเกม <laughs> ปากพันนะเป็นมินิเกมนี้ครับโอเคงั้นเริ่มครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันได้เยอะดีอู้ผัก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  ผักก็ล้มดิวะนี่ฮานะฮะโอเคไปเร็วๆเลย let's go let's go โอ้ยโอ้ย จะไปเนื้อคนอาหาร ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ4วิสุดท้าย3 2 1โอ้โหได้เยอะอยู่นะฮะโอ้โห ได้ผักมา14ได้เนื้อคนแล้วก็ได้แร่มาโหเยอะอยู่นะครับขาดอีก5ใช่ไหม1 2 3 4 5กินผักเลยเพื่อน กินไปนะลูกข้า <laughs> ทำไมลูกกูมีหน้าตาอย่างงี้วะเนี่ยหน้าตานี่ไม่เหมือนคนเลยนะลูกโอเคมาดูร่างวิวัฒนาการครับ จะแปลงเปลี่ยนเป็นจากตัวข้อศอกหมาเปลี่ยนตัวอื่นหรือเปล่านะครับ ดูครับ นี่ไงอ้าว มันก็เป็นตัวเดิมนี่หว่าเดี๋ยวนะครับพี่ หรือว่าผมผิดพลาดอะไรไปนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่า มันมาทางสายเดิมนะครับ เนี่ยมันมาทางสายเดิมเนี่ยหรือว่าเราต้อง พอเราเป็นตัวเนี้ยไททันเล็กเนี่ยครับไททันเล็กเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าถ้าเรามาตรงกลางเนี่ยมันก็จะตรงไปเรื่อยๆเห็นไหม อย่างนี้หรือเปล่าครับ แล้วผมจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ แสดงว่าเราต้องแปลงตั้งแต่ตอนนี้นะครับเป็นตัวนี้แล้วเราค่อยเปลี่ยนสายนะครับถ้าเรามาตรงกลางเนี่ยมันก็จะตรงมาเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เสียเวลาเลยครับ โอเคนั้นเดี๋ยวผมจะรีบๆให้มันเป็นร่างนั้นก็แล้วกันนะครับผม อัปเกรด Evolution นะครับผม จัดไปดูซิ มันก็เป็นตัวเดิมแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้มันต้องกินแบบกินผลไม้รวมนะฮะไม่ใช่ผลไม้รวมอาหารรวมนะครับผม แต่ว่า นี่มันมาสายนี้แหละเราตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับแล้วพอเราไปตัวนี้ปุ๊บเราก็สามารถย้อนได้ใช่ไหมหรือว่าย้อนไม่ได้วะต้องดูอีกทีนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้านะครับผมจะมาไอ้นี่ใหม่นะครับจะมาแบบว่าเลี้ยงตัวให้มันจนถึงตัวนี้นะครับแล้วก็จะย้อนกลับไปใหม่แล้วเราจะเปลี่ยนสายกันนะครับผมก็ part นี้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับการเลี้ยงไททันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกความสนุกกันด้วยนะจุ๊บจุ๊บ โอเคครับก็ผมเพิ่งรู้นะครับมันมี reset ตัวได้นะครับผมก็จะมา reset เปลี่ยนใหม่ก็แล้วกันนะครับนี่เล่นเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมจะลองแบบว่า ให้แต่อะไรดีให้แต่ผักหรือว่าให้แต่เนื้อคนผมว่าให้แต่ผักน่าสนใจนะครับแต่ว่าทำไมมันไม่มีบอกเลยว่าอัพตัวนี้เป็นตัวนี้ เราลองให้แต่ผักไหม หรือว่าให้แต่เนื้อคนลองดูดีกว่าไหม ให้แต่เนื้อคนดีกว่าครับ ต่อไปกินโอ้โหสุดยอด ช่วงที่รอเวลาแบบอาหารคนนะครับผมจะไปเล่นเกมมินิเกมเป่ายิงฉุบกันละกันนะครับผมมาเหมือนเริ่ม <laughs> เหมือนแบบว่าเริ่มเล่นใหม่นะฮะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมเรารีนะครับผมโอ้โหโดนแล้วหนึ่งกันไกลค้อนโอ้โหค้อนกระดาษโอ้โหโดนแล้วครับ กันไกล จัดไปโอ้โหค้อน โดนไหมครับนี่ไงแพ้เลย no เฮ้ยนี่ไงครับมันมีบอกเลยครับว่าเนี่ยเห็นป่ะไททันอะไรเอ่ย2อันบนเนี่ยครับมันบอกว่า ผักกับแร่ เราจะเลือกกินอันไหนอันหนึ่งก็ได้เหรอหรือว่าเอ้ยแต่รู้สึกว่าขนาดความใหญ่มันต่างกันครับ หรือว่าเราต้องกินแบบว่า อย่างเช่นถ้ามันให้เราถ้าอันไหนยิ่งใหญ่เราต้องกินเยอะใช่ไหม ผมจะลองเป็นอันที่2ดูครับคือเนื้อคนเนี่ยมันจะใหญ่กว่า2อันผักกับแร่มันจะใหญ่กว่าผักกับแร่แสดงว่า เนื้อคนต้องประมาณ ผักกับแร่นี่ต้องเท่ากันนะครับ ต้องกินเท่ากัน 4 4ไม่ใช่ 4 4เท่าไหร่วะ2 2 4ผมจะกินผัก2แร่2นะครับแล้วก็เนื้อคนโอเคนะ นี่กินผัก2นะครับ ลองดูซิมันจะได้ไหม ผัก2แร่2จัดไป แล้วที่เหลือก็จะกินเนื้อนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าเนื้อมันเป็นขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ จัดไป ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าเห็นว่าขยะขนาดไม่ใช่ขยะขนาดนะครับดูดิ รู้สึกว่าที่มันเป็นอันใหญ่กว่าอันอื่นนะครับมันก็จะน่าจะให้กินเยอะกว่าถ้าเดาๆดูนะ เนื้อคนครับเนื้อคนกิน โอเคจะครบแล้วอีกแค่ประมาณ2นะครับผม กินไปอันนึง เหลืออันเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละอันนี้ใช้เวลานะครับผม เฮ้ยโอเค ได้นี่มา10อันครับพอดูโฆษณาให้อีกอันนึงมาดูครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นหรือเปล่านะครับ ดูเอาละครับดู เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมหรือว่าเป็นพี่เบิ้มเหมือนเดิมโอ้โหเปลี่ยนครับเปลี่ยน เย้โอ้โหถือว่าแบบว่าไอ้นี่ครับการทดลองของเราถูกต้องนะครับเปลี่ยนจากตัวแบบว่าพี่เบิ้มเราเป็นไอ้นี่ครับเป็นคนเหมือนคนป่านะใส่กางเกงใบไม้นะครับผมก็ยังไงก็นี่มันมีกับกินผลไม้รวมด้วยแล้วก็จะเปลี่ยนร่างอื่นใช่ไหมลองดูป่ะ ลองดูลองดู ลองดูครับลองดู ลองดูก่อนจบ part นี้นะครับ จึบจึบจึบกินดูครับ กิน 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 จัดไปครับ แล้วก็ให้ผักให้เนื้อนะครับ โอเค เฮ้ยที่ผมให้เกินมาเนี่ย มาดูครับว่าจากตัวนี้มันจะแปลงเป็นตัวอะไรนะครับ ให้อีกหนึ่งอันมาดูครับจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรนะครับผม ดู เย็ดดูก่อนครับ เฮ้ย โอ้โห นี่มันพี่แขนยาวนะ <laughs> พี่ก้างนะผมโอ้โห นี่เราได้ตัวใหม่มาอีกแล้ว เราได้ตัวใหม่มาอีกเลยครับโอ้โหแต่ว่ารู้สึกว่า ไททันที่จะแปลงเป็นร่างต่อไปเนี่ย ไม่รู้ว่าให้อาหารอะไรนะครับเห็นมันคือว่าอะไรเอ่ยเห็นไหม ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับผมโอเคครับก็ ขอลากันอีกรอบนะครับ <laughs> เพราะลาไปแล้วรอบนึงนะครับผมแต่ว่าเพิ่งจะมาอัดใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆไว้เจอใหม่ part หน้านะนี่กูลา2รอบเลยเนี่ย